งั้นผมขออนุญาต เปิดรายการอย่างเป็นทางการเลยละกันนะครับ กับ CEO Talk นะครับ อัปเดตข่าวสารโดยคุณชัยครับคุณบุญชัยนะครับ ลิ่มอติบูลย์ครับ พี่เปียกครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เปียกครับ
สวัสดีครับ ก็สวัสดี Pacer ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 27 นะครับ ใกล้สิ้นเดือนกันแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้หลายๆคน <coughs> อาจจะซื้อของแล้วก็เก็บคะแนนกันเรียบร้อยไปแล้วนะครับ แต่ว่าหลายๆท่านก็อาจจะรอตอนช่วงสิ้นเดือนนะครับ ยังไงก็ตามเนี่ย ผมก็วันนี้อยากจะมาอัปเดตข้อมูลนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่เราเจอกันนะครับ ผมก็จะเอา เกร็ดความรู้ดีๆที่ผมไปอ่านหนังสือมานะครับ หรือว่าไปฟังหนังสือนะครับ เดี๋ยวนี้ใช้เวลา ส่วนใหญ่เลยนะครับ เวลาว่างเนี่ยก็จะฟังหนังสือเอานะครับ เพราะว่าค่อนข้างสะดวกดีนะครับ ก็จะมาแชร์ให้กับทุกท่าน ได้ พัฒนาตัวเองนะครับ แล้วก็เราเรียนรู้แล้วก็เติบโตไปด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นอยากจะ แชร์ให้ฟังนิดนึงนะครับ ว่าที่ผ่านมาเดือนหนึ่งนะครับ สิ่งที่ทาง Moomall มีการจัดกิจกรรมเพิ่มเติมก็คือคลาสนะครับ คลาสปั้นศูนย์ถึงแสน ซึ่ง <coughs> ปัจจุบันเนี่ยเราก็มีสมาชิกที่เข้ามานะครับ Pacer ที่เข้ามาร่วมคลาสปั้นศูนย์ถึงแสนเนี่ย10 กว่าท่านนะครับ ซึ่ง 10 กว่าท่านตรงนี้นะ ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ได้จำกัดนะครับ ไม่ได้จำกัดเรื่องของคะแนนหรือว่าตำแหน่งหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ เพียงแค่ คนที่อยากจะเข้ามาเนี่ยขอให้มีความตั้งใจจริงนะครับ ขอให้มีความตั้งใจจริง แล้วก็ส่งวิดีโอคลิปแนะนำตัวเองกันเข้ามานะครับ เราก็จะมีคลาสพิเศษให้ ซึ่ง ดูแลอย่างใกล้ชิดโดยครูกิ๊กเลยนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย <coughs> เมื่อ 2 วันที่แล้วนะครับ มีคลาสเมื่อวันเสาร์นะครับ มีคลาส Let's Grow นะครับก็คือเป็นการแชร์ประสบการณ์นะของ Pacer นะครับที่เข้าร่วม คอร์ส ปั้นศูนย์ให้เป็นแสน นะครับ กับ Moomall ของเราเนี่ยผมรู้สึกประทับใจมากๆเลยนะครับ ก็ต้องแสดงความยินดีกับทุกคนเลยที่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ แล้วก็สามารถทำให้ตัวเองเนี่ย พบกับ มิติใหม่นะ หลายคนอาจจะยังไม่เคย <coughs> รู้จักตัวเองมากขนาดนี้นะครับ และทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถข้ามขีดจำกัดนะ ข้ามขีดจำกัด ความสามารถของตัวเองนะครับต้องบอกว่าข้ามขีดจำกัดความสามารถของตัวเอง สามารถทำให้ตัวเองเนี่ยจากที่ Facebook ไม่เคยมีการแนะนำสินค้าหรือไม่เคยมีการชวนเพื่อนๆเข้ามาสมัครเป็น Pacer ได้เนี่ยทำให้ตรงนี้เนี่ย มีสถิติใหม่กันมากมายเลยนะครับผมอยากจะแชร์ตัวเลขให้ทุกคนฟังนิดนึง ตอนนี้ก็ทุกท่านที่เข้ามาทักทายกันเยอะแยะเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะผมดูตัวเลขหลังบ้านนะ รู้สึกว่าสมาชิกผู้หญิงของเราเนี่ยจะค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นสาวสวยรุ่นใหม่ไฟแรงกันทั้งนั้นเลยนะครับเรา ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามนะครับแต่ว่าหัวใจยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับยิ่งได้เข้ามาร่วมนะเข้ามาร่วมทำงานกับ moomall ด้วยกันเนี่ย เราก็จะมีสิ่งดีๆนะครับที่จะมาแชร์ให้กับทุกคนทราบนะแล้วก็เราเป็นสังคมที่เอื้อเฟื้อแบ่งปันความรู้กันนะครับสามารถทำให้ทุกท่านเนี่ยเติบโตไปด้วยกันได้นะครับเนี่ยดูสิ <coughs> มีแต่สวัสดีค่ะหมดเลยมีคุณอาทรนะครับสวัสดีครับ Pacer Pacer ผู้ชายไปไหนกันหมดนะครับอ๋อมีคุณสนองนะครับสวัสดีครับอ๋อสำหรับ ผู้หญิงเนาะเยอะมากนะครับ ก็ต้อง รู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับเรามีสาวๆมาร่วมด้วยกันเยอะมากเลยนะครับโอเคตะกี้นี้ที่ผมเล่าให้ฟังนะผมอยากจะอัปเดตซึ่ง ตรงนี้เนี่ยเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างน่าประทับใจมากนะครับก็คือตอนนี้ <coughs> นะครับยอดขายโดยภาพรวมของเราเนี่ยนะครับมีการเติบโตจากเดือนที่แล้วนะครับประมาณ20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะผมลุ้นอยู่ว่าถึงปลายเดือนเนี่ยจะถึง30เติบโตถึง 30% กว่าเดือนที่แล้วหรือเปล่านะครับแต่ตัวเลขอีกตัวเลขหนึ่งที่ คุณวิภาวัน วัยรุ่นอายุ 66 ปีสุดยอดมากนะครับโอเคแต่อีกตัวเลขหนึ่งที่ผมอยากจะแชร์ให้ทุกคนฟังนะครับซึ่งผมคิดว่านะเป็นผลพวงมาจาก การที่หลายๆท่านนะครับมี pacer หลายๆท่านเนาะ10 กว่าท่านเนี่ยนะครับเข้าร่วมนะเข้าร่วมกับคลาสปั้นศูนย์ถึงแสนนะครับซึ่งคลาสนี้จะเป็นการติวเข้มนะแล้วก็มีกลุ่ม นะครับมีกลุ่มใน LINE เนี่ยที่จะมาติวเข้มให้กับทุกคนเลยนะ มีครูกิ๊กนะครับเป็นผู้นำทีมนะถ้าเกิด <coughs> ใครได้เคยพูดคุยหรือว่าฟัง เพื่อนๆที่เป็น Pacer ที่ร่วมเข้ากับคลาสนี้เนี่ยจะทราบเลยว่าทุกคนเนี่ยมีศักยภาพมีความสามารถที่เพิ่มขึ้นนะครับ เลยทำให้นะตัวเลขหนึ่งของเรานะครับประทับใจผมมากๆเลยก็คือ
ลองอเมริกันจ้ะ
ตัวเลขจำนวนออเดอร์นะครับ แม้ว่ายอดขายของเราเนี่ยจะเติบโตประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่จำนวนออเดอร์นะจำนวนออเดอร์ของเราเนี่ยตอนนี้นะครับเติบโตกว่าเดือนที่แล้วเกือบ 50% นะครับ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เกือบ 50% เพราะนั้นจะเห็นได้ว่านะครับมีการแชร์ออกไปมากขึ้นนะครับ ซึ่งกลยุทธ์นี้เนี่ยผมอยากจะให้ทุกคนนะผมอยากจะให้ทุกคน ลองทำกันดูนะครับ วันนี้ผมจะมาเกริ่นคร่าวๆเรื่องกลยุทธ์นี้ให้ฟังนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะร่วมกับคลาสนี้นะ สามารถสมัครกันเข้ามาได้นะครับ ปิดรับสมัครปลายเดือนนะครับ สนใจสมัครเนี่ยสามารถติดตามได้ใน Facebook Fanpage ของ moomall ได้นะครับ กติกาง่ายๆก็คือถ่ายวิดีโอคลิปของตัวเองแนะนำตัวเองมาสิ่งที่ตัวเองทำอยู่นะครับ แล้วก็ส่งวิดีโอคลิปเข้ามาให้กับ moomall นะครับ เราจะคัดเลือกนะผู้โชคดีนะครับ มาร่วมคลาสปั้นศูนย์ให้เป็นแสนซีซั่น2นะครับ รุ่นที่2นะครับ ซึ่ง กลยุทธ์โดยภาพรวมเนี่ยคือเป็นยังไงนะผมเล่าให้ฟังทำไมถึงมียอดออเดอร์เพิ่มขึ้นนะแล้วก็ทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ก็คือ ตอนนี้หลายๆคนนะตอนนี้หลายๆคนเวลาชวนเพื่อนหรือว่าไปคุยกับ เพื่อนฝูงของเรานะครับ ที่อยากจะชวนเขาเข้ามาสมัคร moomall เนี่ยอาจจะใช้วิธีการเล่าให้ฟังเลยว่า moomall คืออะไรนะซึ่งอาจจะเป็นโอกาสทำให้เพื่อนของเราเนี่ยยังไม่ทันตั้งตัวใช่ไหมยังไม่ทันตั้งตัวก็มาเจอของหนักเลยนะครับ ต้องเปลี่ยนแปลงความคิดต้องมาเข้าใจระบบของ moomall ใช่ไหมฮะซึ่งอาจจะทำให้หลายคนยังไม่ตัดสินใจนะครับ แต่กลยุทธ์ที่เราใช้นะแล้วก็ ถ่ายทอดให้กับคลาสปั้นศูนย์ถึงแสนเนี่ยก็คือการค่อยๆเปิดใจนะครับ การค่อยๆแง้มประตูใจของ ผู้ที่เราอยากจะชวนเข้ามาด้วยนะครับ วิธีการง่ายๆนะเราเริ่มจากการแชร์สินค้าที่เขาสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันจริงๆนะครับ หรือว่าเป็นสินค้าที่ราคาดีนะครับ โดยยังไม่ต้องสนใจถึงเรื่อง MP เลยนะครับ หรือว่าเป็นขนมอร่อยๆนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเดือนที่ผ่านมาเนี่ยทีมงาน Product ของเรานะครับ ทีมงานค้นหาสินค้าของเราเนี่ยได้มีการนำสินค้านะที่เป็นขนมอร่อยๆมากมายเลยของกินอร่อยๆเนี่ยนะครับ รวมถึงอาหารทะเลนะส่งตรงถึงบ้านทุกคนเนี่ยนะครับ มาไว้ในแอป Moomall แล้วนะเพราะฉะนั้นหลักการแรกเลยนะครับหลักการแรกเลยก็คือการแง้มประตูใจของเขานะเราอาจจะแชร์ขนมนะที่เรากินแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าอร่อยนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นที่คนใช้กันเยอะๆเลยนะก็จะมีบราวนี่เอยนะครับหรือว่า ขนมธัญพืชใช่ไหมครับหรือก็จะมีพวก อะไรอ่ะที่เป็น มันอบกรอบนะครับซึ่งสินค้าเหล่านี้เนี่ยเป็นสินค้าคุณภาพที่เรานะคัดเลือกเข้ามาอยู่ใน Moomall แล้วนะครับและอร่อยทุกเจ้าขอบอกได้เลยว่าร้านค้าที่มาร่วมกับเราเนี่ยอร่อยทุกเจ้านะครับ พอเข้ามา เราแชร์สินค้าเหล่านี้เนี่ยไปให้เพื่อนของเราแล้วใช่ไหมพอเขากินอร่อยถูกไหมพอเขากินอร่อยเขาก็อยากจะกลับมาซื้ออีก นะครับนี่คือ step แรกนะเริ่มจากการถูกใจสินค้าก่อน นะครับเริ่มจากการถูกใจสินค้านะ เชื่อใจเราก่อนนะครับยิ่งเขาเข้ามา พูดคุยกับเราซื้อกับเราครั้งที่2เนี่ยเขาจะเชื่อใจเรามากขึ้นนะครับหลังจากนั้นพอเราเริ่มแนะนำสินค้าที่อาจจะใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับไม่ว่าจะเป็น ตัวโปรตีนลดน้ำหนักก็ตามนะครับหรือจะเป็นสินค้าเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆนะซึ่งเร็วๆนี้ก็จะมีข่าวดีเพิ่มเติมเราก็จะมี partner ที่มีสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้า gadget นะครับมากมายเลยเป็นหลายร้อยรายการหลายพันรายการนะครับเข้ามาร่วมกับ Moomall นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราพัฒนาไม่หยุดยั้งอยู่แล้วนะครับเราก็อาจจะแนะนำสินค้าเหล่านี้นะพอเขาเริ่มเชื่อใจเราแล้วเนี่ยเขาจะรักเรามากขึ้นนะครับพอเขาใช้ดีเนี่ยนะครับ พอเราแนะนำสินค้าที่อาจจะมูลค่าเพิ่มขึ้นเขาก็ยินดีที่จะสั่งซื้อกับเรานะครับหรือว่ามี pacer บางท่านนะผมชอบมากๆเลยกลยุทธ์นี้นะครับ <coughs> ก็คือใช้ voucher นะ voucher ของเราให้เป็นประโยชน์เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยตอนนี้แม้ว่าโควิดไม่ได้ล็อกดาวน์แล้วนะครับแต่ก็ยังมีความเสี่ยงอยู่เนาะหลายๆท่านที่มีผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านนะครับอาจจะไม่กล้าออกไปข้างนอกเนาะกลัวติดโควิดนะครับก็นะเราสามารถ แนะนำให้เขา ซื้อ สั่งสินค้ามาทานที่บ้านได้โดยที่ตัวเราเองเนี่ยเป็นคนสั่งให้เขาใช่ไหมเพราะเรามี Food Panda เป็น partner นี่ เราสามารถเลือกเมนูให้เขาใช่ไหมครับแล้วก็บอกเขาได้ว่าเฮ้ยวันนี้นะฉันจะกินสีฟ้าหรือว่าจะกิน MK Delivery ใช่ไหมครับสั่งจาก Food Panda หรือว่าเราจะสั่งจากสีฟ้าโดยตรงเลยก็ได้ใช่ไหมครับเนี่ยจะกินอะไรวันนี้ผมจะกินอันนี้นี่ครับคุณป้าคุณน้าอยากจะกินอะไรสั่งผ่านผมได้นะเดี๋ยวผมสั่งเผื่อใช่ไหมครับอย่างนี้เนี่ยเราเป็นการให้บริการเขานะครับหรือ เราก็เป็น partner กับทาง Lazada ถูกไหมครับการซื้อของผ่าน Lazada โดยใช้ voucher ของ Moomall เนี่ยก็ได้ MP เหมือนกันใช่ไหมครับและยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยเราเป็นการบริการนะบริการอาจจะเป็นผู้ที่ไม่ค่อยคุ้นเคยกับการซื้อของออนไลน์ถูกไหมเรามีบริการตรงนี้ให้เขานะครับทำให้เขารักเรานะทำให้เขาทั้งเชื่อใจแล้วก็รักเรามากขึ้นและหลังจากนั้นนะครับเขาก็จะยอมเข้ามาเป็น pacer กับเราเองนะครับเพราะตัวเขาเองเนี่ยก็สามารถสร้างรายได้นะหารายได้จากวิธีการนี้ได้เหมือนกันนะครับ นี่คือสิ่งที่ เป็นคลาสนะครับคลาสที่เราทำเจาะลึกนะครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ยมี skill นี้นะเราอยากจะให้นะเดี๋ยวใครที่เข้าคลาส ปั้นศูนย์ให้เป็นแสนเนี่ยไหนวันนี้ถ้าเกิดใครเข้าคลาสนี้เนี่ยนะครับใครเข้าคลาสนี้อยู่แล้วนะ ช่วยพิมพ์9กันเข้ามาหน่อยอยากเห็น feedback กันหน่อยนะครับใครเข้าคลาสนี้อยู่พิมพ์9กันมาให้ชื่นใจหน่อยครับ มีไหมเอ่ยนะครับใครที่ฟังผมอยู่ตอนนี้นะครับ พิมพ์9กันเข้ามาหน่อยเนาะ นะครับเยี่ยมเลย โอ้โหมีหลายคนมากๆนะครับตอนนี้เรามีคนฟังรวมทั้งหมด300กว่าคนเลยนะสุดยอดมากๆเลยโอ้โหมีคนพิมพ์9กันเข้ามาเพียบเลยนะครับอันนี้คือ9แบบยังไม่ได้เรียนคลาสใช่ไหมอันนี้คือเพราะว่ามันเยอะกว่าจำนวนคนเรียนแล้วนะนี่ <laughs> หรือว่าถ้าเกิดใครอยากจะเรียนคลาสนี้นะไม่ว่าคุณจะเป็นระดับนะเป็นผู้นำแล้วหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยคลาสนี้ทุกคนไม่มีการแบ่งระดับทั้งนั้นนะครับเราจะเป็นการนะ mix รวมทุกคนเลยเพราะว่าเราถือว่าทุกคนเริ่มจากศูนย์ได้เหมือนกันนะครับจะเป็นการทลายกำแพงแล้วก็เพิ่มขีดความสามารถให้กับทุกคนนะครับขอให้คนที่สนใจนะใครสนใจอยากเรียนใครสนใจอยากเรียนพิมพ์1มาให้ชื่นใจหน่อยครับ เดี๋ยวคราวนี้เนี่ยใบสมัครต้องล้น mailbox ของเราแน่นอนเลยนะคุณโรจนาเนี่ยคุณโรจนาเรียนแล้วค่ะ99999สุดยอดเลยนะครับใครอยากเรียนนะใครอยากเรียนพิมพ์1โอ้โหยอดเยี่ยมเลยนะครับ คุณไพลนะครับ คุณทันสิดานะครับคุณภูริศยังพิมพ์9กันอยู่คุณศศิธรโอเคมีหลายท่านอยากเรียนนะครับก็อย่าลืมนะครับทุกคนเราปิดรับสมัครปลายเดือนนี้นะแล้วก็เดือนหน้านะเราจะมีการ <coughs> คัดเลือกนะครับผู้โชคดีเข้ามาเรียนกับเรานะครับและขอให้นะคนที่เข้ามาเรียนในรุ่นหนึ่งแล้วเนี่ยไปถ่ายทอดต่อให้เพื่อนๆด้วยนะครับหรือว่าไปถ่ายทอดต่อให้คนในทีมไม่ว่าจะเป็นสายเดียวกันคนละสายกันนะมูมอเราอยู่ด้วยกันเป็นทีมนะครับทุกคนเป็นทีมเดียวกันทั้งหมดนะครับโอเค นะวันนี้ผมเกริ่นไปหอมปากหอมคอละนะครับผมอยากจะมาอัปเดตให้ทุกท่านฟังเพิ่มเติมกับฟีเจอร์ใหม่ที่ Moomall กำลังจะมี ใน อีกเดือน2เดือนนะครับอาจจะไม่ใช่เดือนหน้านะเพราะว่าฟีเจอร์นี้เนี่ยค่อนข้างเป็นฟีเจอร์ที่จะ ค่อนข้าง เป็นนวัตกรรมนะครับแล้วก็คาดหวังว่าจะทำให้ทุกคนเนี่ยนะครับซื้อสินค้ากันอย่างเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับฟีเจอร์นี้คืออะไรนะครับเราเรียกฟีเจอร์นี้ว่าบัตรส่วนลดนะครับก็คือทุกท่านเนี่ยตอนนี้นะครับหลายๆคน จะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากรีบนะโดยเฉพาะคนที่มีทีมอยู่แล้วเนี่ยฉันอยากจะรีบนะ รีบปิดแพ็กเกจนะรีบ ซื้อให้ครบสะสม250 MP ให้ทีมของฉันเห็นว่าฉันเอาจริงนะใช่ไหมครับตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะตั้งแต่ต้นเดือนเลย แต่จริงๆเขาก็อาจจะมีความรู้สึกว่าในระหว่างเดือนเนี่ยแต่จริงๆมันสะสมได้นะอย่าลืมว่ามันสะสมได้นะครับ แต่หลายๆคนเนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยก็อยากซื้ออย่างงู้นอย่างนี้หลายๆอยากซื้อสินค้าหลายๆตัวอยู่ทั้งเดือนเนี่ยหรือว่าอยากจะค่อยๆปิดทำยังไงแต่ก็อยากเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับทีมใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีบัตรส่วนลดเข้ามานะครับบัตรส่วนลดนี้คืออะไรนะครับก็คือเราจะมีนะ เหมือนเป็นแต้มให้นะครับก็คือเอาแต้มตัวนี้เนี่ยไปเป็นส่วนลดของสินค้าได้เลยนะครับ โดยเพิ่มเงินนะ แต้มตัวนี้เนี่ยจะมาแทนที่ตรงส่วนที่เป็น MP นะครับซึ่งถ้าเกิดเราซื้อบัตรส่วนลดนะผมอาจจะอธิบายยังไม่ค่อยเข้าใจนะแต่ถึงเวลาเนี่ยผมเชื่อว่ามันปังแน่นอนนะครับก็คือว่าพอเราซื้อบัตรส่วนลดเราจะได้ MP มาสะสมไว้ก่อนเลยนะครับ MP ก็จะเข้าสู่แผนการจ่ายเงินนะจะเข้าไปสู่การคำนวณแผนการจ่ายเงินเรียบร้อยนะครับแต่ว่านะเราพอเรามีบัตรส่วนลดตรงนี้แล้วเนี่ยเราค่อยๆไปซื้อสินค้าโดยที่บัตรส่วนลดตรงนั้นเนี่ยจะมาหักลบกับจำนวน MP นะครับซึ่งทำให้เราจ่ายเงินเพิ่มในราคาที่ลดลงเยอะๆเลยนะครับนี่คือสิ่งที่ Moomall กำลังพัฒนากันอยู่นะครับแล้วก็ คาดหวังว่านะจะทำให้ สมาชิกของเรานะครับ Pacer ทุกท่านของเราเนี่ยซื้อสินค้ากันอย่างเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับนี่คือสิ่งที่ Moomall กำลังพัฒนานะแล้วก็คาดว่า ฟีเจอร์นี้นะครับฟังก์ชันนี้เนี่ยจะทำให้ Moomall ของเราเติบโตกันได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นด้วยนะครับโอเค นอกจากเรื่องสิ่งที่ผมจะมาอัปเดตข้อมูลคร่าวๆนะครับแล้วก็ฟีเจอร์ใหม่ที่ Moomall กำลังมีเนี่ยนะครับก็ยังมีกลุ่มคู่ค้านะครับผมขอ recap หรือว่าพูดย้อนนิดนึงนะครับ เดือนที่ผ่านมานะจริงๆเรามีคู่ค้าหลายเจ้าเข้ามาเลยไม่ว่าเมื่อสักครู่นี้ที่ผมพูดถึงนะว่าเราจะมี เรามีแล้วนะขนมมากมายเลยนะครับแล้วก็มีกลุ่มนะทั้งอาหารเสริมทั้งเครื่องสำอางนะครับแบรนด์ดังหรือว่าแบรนด์ปัง หลายๆแบรนด์นะครับเข้ามาอยู่ใน Moomall นะครับเราก็จะมีของอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆมากมายที่เข้ามาร่วมอยู่ใน Moomall นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับนอกจากนั้นแล้วสิ่งที่เรากำลัง พัฒนาไปอยู่เนี่ยก็คือกลุ่มอาหารนะครับซึ่งที่ผ่านมาจะเห็นแล้วใช่ไหมฮะว่าเรามีอาหารทะเลนะใครยังไม่เคยลองสั่งอ่ะไหนลองดูซิไหนลองดูซิว่าใครได้สั่งอาหารทะเลมาทานที่บ้านแล้วนะครับกด5กันเข้ามาดูหน่อยกด5กด5มาดูหน่อยนะครับใครลองสั่งอาหารทะเลใครที่ยังไม่เคยสั่งไม่ต้องกดนะครับผมอยากดูว่ามีใครเคยลองสั่งอาหารทะเลส่งถึงบ้านมาลองบ้างแล้วนะครับ กด5มาดูหน่อย กด5ให้ดูหน่อยนะครับ ทุกคนบอกว่าสุดปังมากแน่นอนนะครับเราพัฒนาไม่หยุดแน่นอนนะครับสิ่งที่ <coughs> Moomall ทำเนี่ย นะเราจะไม่หยุดยั้งนะครับ ทุกๆทีมงานของเราทุกๆคนนะครับทำงานกันอย่างหนักหน่วงนะครับเพื่อให้เพเซอร์ของเราเนี่ยได้รายได้ที่เพิ่มขึ้นเราก็ชวนเพื่อนๆเข้ามาได้กันง่ายขึ้นนะครับใครที่เคยสั่งอาหารทะเลไหนลองกด5มีคุณอ้อนะครับพิมพ์5กันเข้ามาขอบคุณมากเลยนะครับหลายๆคนที่ยังไม่เคยลองนะผมอยากแนะนำนะครับ สั่งอาหารทะเลมาทำที่บ้านเนี่ยมันสุดยอดมากเลย แล้วทานมังเข้าพรรษานะเดี๋ยวเราจะมีเทศกาลอาหารเจใช่ไหมทีมงานของเราเนี่ยมีการติดต่ออาหารเจเข้ามาเยอะแยะเลยนะครับอยู่ในคุณจันเพนก็สั่งอาหารทะเลมาลองแล้วนะครับ ทีมงานของเราเนี่ย มีการติดต่ออาหารเจเข้ามาต้อนรับเทศกาลกินเจที่จะถึงในเร็วๆนี้ด้วยนะครับใครที่ทานเจก็เตรียมตัวมาสั่งใน Moomall ได้เลยนะครับเราสะสม MP ไปได้ด้วยนะสุดยอดมากเลยใช่ไหมนะครับโอเคนะครับนอกจากเมื่อสักครู่นี้ที่ผมบอกแล้วเนี่ยว่ามีพวกกลุ่มอาหารนะครับที่เราอยากจะเพิ่มขึ้นเข้ามาเพราะว่าผมเชื่อว่านะกลุ่มของสินค้าที่เป็นอาหารส่งถึงบ้านได้เนี่ยน่าจะมาตอบโจทย์ในช่วงที่เรายังมีภาวะโควิดอยู่นะครับ สิ่งที่เราจะเพิ่มเติมเข้ามาใน Moomall อีกเนี่ยนะครับอ๋อจริงๆมีอีกอันนึงที่เราเพิ่มขึ้นมาแล้วนะแต่ว่าทุกท่านอาจจะยังไม่ได้ลองใช้ก็คือเรามี Agoda ด้วยนะ Agoda หลายๆคนอาจจะยังไม่คุ้นเคยว่า Agoda คืออะไรนะครับแต่หลายคนเนี่ยก็อาจจะใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ Agoda คือนะครับเป็นแอปหรือว่าเป็นเว็บไซต์ที่สั่งจองทั้ง โรงแรมที่เป็นแบบโรงแรม5ดาวหรือว่าโรงแรมแบบ boutique hotel โรงแรมแบบชิคๆนะครับมีให้เลือกมากมายเลยนะครับอยู่ใน Moomall ของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยนะใครยังไม่เคยนะหรือว่าใครอยากจะไปเที่ยวไหนเนี่ยแล้วอยากจะ จองที่พักนะครับสามารถซื้อ voucher จาก Moomall ของเรานะแล้วไปใช้ใน แอป Agoda ได้นะครับสามารถสะสม MP ได้ใช่ไหมสุดยอดมากเลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับนอกจากนั้นเนี่ย ก็คือนอกจากนั้นโอ้ยขอโทษทีพอดีลูกผมมานะครับโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเค <laughs> ขอโทษทีนะครับพอดี ลูกผมเพิ่ง ไปบ้านเพื่อนกลับมานะครับก็เลยแวะมาทักทายเอาขนมมาให้ผมทานด้วยนะครับโอเคมีคุณแอนใช่ไหมครับคุณแอนใช้ประจำนะครับห้องพักราคาถูก นอกจากจองห้องพักได้แล้วเนี่ยเรายังสะสม MP ได้ด้วยนะครับสุดยอดมากๆเลยใช่ไหม นอกจากนั้นแล้วเนี่ยตะกี้นี้ผมพูดถึงนะครับเราก็จะมีการเชื่อมต่อระบบนะครับกับ เว็บนะที่ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าแกดเจิตต่างๆที่เป็นที่นิยมนะครับทั้งแบรนด์เสี่ยวมี่หรือว่าแบรนด์กามินหรือว่าหลายๆแบรนด์นะที่ทุกคนเนี่ยอาจจะเคยใช้อยู่แล้วนะครับก็ตรงนี้เนี่ยนะตรงนี้เนี่ยเป็น ข่าวดีนะครับแต่ว่าต้องขอประทานโทษนิดนึงนะเนื่องจากว่าเรามี งานหลายอย่างเลยที่กำลังพัฒนาอยู่นะครับเพราะฉะนั้น เรื่องการเชื่อมต่อระบบเนี่ยอาจจะล่าช้าไปนิดนึงนะครับก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับแต่มาแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่ Moomall จะพยายามพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งให้ทุกคนเลยนะครับโอเค